กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ ที่เห็นในภาพเป็นภาพการบรรยากาศของการทำงานในเมืองนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่รัดสายพานแล้วก็เตรียมที่จะอาราธนาประดิษฐานนะที่หน้าโรงงานที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็จะเห็นว่ามีความยากลำบากนะในการที่จะ ยกงานนะคะ ขึ้นรถเครน10 ล้อนะคะ เนื่องจากว่าตัวองค์พระนะคะเป็นการแยกองค์พระกับแท่นนะคะ แยกออกนะเพื่อที่จะ ทำให้ทางร้านเซฟค่าใช้จ่ายในการยกงานมาประดิษฐานนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายแต่การทำงานก็ยากนะคะยากขึ้นนะคะ เพราะว่าจะต้องใช้ความรอบคอบในการมัดสายพานนะคะ เห็นทีมงานเล่าว่านะเปลี่ยนท่าถึง3ท่าเลยทีเดียวนะคะ กว่าจะยกลอยขึ้นมาได้นะคะ ภูมิใจเถอะท่านเจ้าภาพนะคะ ว่าผลงานที่ได้ไปนะหรือว่าอาราธนาบูชานะคะ ได้มาด้วยความยากลำบากแล้วก็ภูมิใจได้เลยค่ะนำภาพมาทุกท่านได้ร่วมรับชมและร่วมอนุโมทนาค่ะ